เอาต่อต่อ ต่อต่อพี่น้องบ่ทันได้จบเด้อคลิป มันมีแนวครับ มาเบิ่งเพิ่น เลี้ยง เลี้ยงเลี้ยงผีเมรุใหม่เมรุใหม่ แม่นบ่
มาตายดูกูสิ
ตามหมดไปด้วยสิ
เอาเก็บขยะนี่ อืมไม่ก็เก็บแต่นี่
เพิ่นมาอยู่เพิ่นเพิ่นมาอยู่ขึ้นรถวันนี้เออเพิ่นเพิ่นขึ้นมาเออ บ้านไม่เพิ่นสร้างให้แล้วลูกหลานสร้างให้แล้วลูกชายไม่พันเลยอีสาคนเถอะมาอยู่ซาบ้านนี้สร้างให้แล้วแล้วให้มาอยู่ซะ เออมาอยู่ซะ มาอยู่บ้านใหม่ลาน้อยสองบักลาสามบักลาน่ะก็มาไม่ใหญ่หมู่นั่นล่ะมันบ่มีหม่องอยู่หรอกมันมาหาหม่องอยู่บัดนี้
มากิน เรียบร้อยเลยได้บาท ตาให้แล้ว
อืม
มันแล้วแล้วก็เลยให้มาอยู่ขึ้นซะเขาอยู่ดี
ตาให้แล้วแล้วก็ ไปอยู่พุ่นไม่ใช่พันยังห่วงห่วงกลางอยู่เลย
มาเฮ็ดให้
นี่กันไปเลยกับพ่อใหญ่ซักเนี่ยไม่มาอยู่เอากับสร้างบ้านให้ไหมสั่นดอก
งานเขาอยู่เขาอยู่ใดก็มาอยู่นำกันได้บัดนี้
ยึดหม้องอยู่ปานนั้นบ่
ไม่เพิ่นเด็กน้อยสามคน
ก็ให้จบแค่นี้ล่ะจบแค่ฝรั่งน่ะจะให้มีต่อไปเด้อ
กูได้พาหาอยู่บ่มีหม่องว่างเลย
แม่นบ่
เออบ่มีหม่องว่างกูก็เที่ยวหาให้เบิ่ง
มา
เออเอา
แล้วแล้วเขามาอยู่ขึ้นรถบาทนี่
เออบัดนี้อันพายางหาห้องใดก็บ่มี
อืม
ห้องใดก็บ่มีมีแต่คนเต็มหมด
เดี๋ยวพ่อตาม
ฝันสิฝันเนาะเถอะ
เออเด็กน้อยสามคนผู้ชายเบิด
ไป
บัดนี้ก็เลยว่ามาไม่ไงสิพาไปอยู่
แล้วก็จะกลับมา
ก็เลยว่า ไปห้องนึงก็มีผู้ชายผู้เดียวบัดนี้เลยบ่อยู่บ่มีห้องว่าง เพิ่นก็มาอยู่แต่ชอบชอบชอบกันตัวบัดนี้
<coughs> นี่เพิ่นมาเลี้ยงเมรุครับ เมรุใหม่เพิ่นเชิญ หม้องที่เพิ่นเชิญออกไปแล้วเพิ่นก็เชิญเข้ามาอยู่คืน
มีห้องว่างจักห้อง
ยังไปข้างนาละบาทเขาข้างนาเนี่ย
มีมีห้องนึงเปิดประตูไปเห็น
อย่างนี้
แสนหนึ่ง
ผู้ชายนอนอยู่ไม่ผู้เดียว
ไอ้นี่ไม่ว่าได้หลานใส่มุนไม้เบิดยังใบท่าสีไม้เบิดหลังเลยแสนหนึ่งแต่
ก็เลยว่า ก็เลยพายางออกมาอีก
เออ
ว่าก็จะบ่ให้หลานถึงแสนดอกก็จะช่วยหลานอยู่ หลานก็ว่าแสนหนึ่งล่ะแต่ว่าก็จะบ่ให้ถึง แต่มัน ทางทำบุญไปนำ นี่ใส่ไม้เบิดท่าสีไม้เบิดยังเรียบร้อย
หมู่มันแตกมันหัก
นั่นล่ะเปลี่ยนไม้เบิดกระเบี้ยงก็จะเปลี่ยนหลายแผ่นอยู่นี่มัน ข้าว ถ้าสีไม้ยังไม้เบิดอันใบมันก่อลำกาเป็นเสียนไม้หลาย มันไปเปลี่ยนไปหลายใบก็ขึ้นเม่นไม้เลย แต่ว่าให้บุญแล้วความเสือนะคะฮะ บุญกลุ่มของเมียก็ แล้วเขาจะกลับมาเพิ่นก็เขาจะกลับมา
สวัสดีครับ อยู่กับสัปเหร่อครัวแตก มื้อนี้มาเบิ่งคนถามมาหลายพี่น้องว่าเป็นหยังอยู่ในเมรุมีอิหยังแหน่มันมีรายละเอียดใดเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งครับ อันนี้เมรุที่ว่ามันแตกมันพังครับนี่เพิ่นเฮ็ดใหม่แล้วพี่น้อง นี่เพิ่นเจาะปล่องทางข้างนี่หมายความว่า เอ่อให้ให้ลมมันดันขึ้นไปเทิงๆครับลมผ่านทางใดก็ให้ผ่านได้ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับเบิ่งทางล่างก่อนก่อนจะเบิ่งทางเทิงเรา เพิ่นเฮ็ดใหม่นะครับ แล้วพากันไปเบิ่งทางเทิงว่ามันมีอิหยังแหน่ ตั้งแต่เฮ็ดมายังบ่ทันได้เผาครับนี่กำลังสิเผาศพแรกพี่น้อง หลังจากห่างเหินไปหลายศพครับ ทาสีใหม่โอ้แจ่มแจ่ม ไทย อื้อ ก็มี เปิดมาก็สิเห็นครับล่างก่อนเลยอันดับแรก นี่เขาเอิ้นลางครับ มันมีหลายคำหลายเอิ้น ง่ายอยู่เตานี่ลง นี่ก็มีด่าง อันนี้ สามารถยกได้ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งข้างในก็ประมาณนี้ นี่พามาเบิ่ง เปิดแฟลชก่อน ว่ามีอิหยังแหน่เขาเฮ็ดอิหยังแหน่ครับ นี่ครับ ปล่องประมาณนี้พูนส่องกันไปเทิงๆ เป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นครับ นี่คนจะเห็น พูนอีเกียอยู่เทิงๆพู้นพี่น้อง เจ้าเห็นบ่ นั่นน่ะ พูนปล่องมันเนาะครับเนาะ นี่ละข้างในเตาก็มีประมาณนี้ล่ะ ก็สิได้เห็นกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนก็ถามมาว่ามันมีอิหยังแหน่ก็ประมาณนี้ครับ ในเตามีปล่อง ก็มีปล่องประมาณนี้ครับ ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ได้เห็นได้รู้กันแล้วตั่วว่ามันมีจั่งใดอิหยังผู้ใดอยากเห็น ในเตาเนาะครับเนาะ มันมีรางจะเอาถ่านมาใส่ครับ อันนี้สามารถเปิดได้เพราะว่าไว้ถ้า เวลาผู้ใดสิเก็บกระดูกยามมื้อแลงหรือหยังมันสิได้เปิดออกได้ นะครับเนาะ อันนี้เพิ่นเฮ็ดไปก็เตาใหม่พร้อมอันนี้พร้อมก็เบิดไป สองแสนกว่าบาทครับ รวมอุปกรณ์นำสองแสนสามเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ แต่ว่าสีทางหน้าบ่ได้ทาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ก็ได้เฮ็ดแค่ส่ำนั้น สองแสนกว่า เรียกว่าหอมปากหอมคอครับ เอาคลิปนี้เอาส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะถึงจะสั้นแต่ก็ได้ใจความครับขอบคุณหลายๆครับสำบายดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ สำบายดีอยู่กับสัปเหร่อครัวแตกครับมาเบิ่งอันนี้จุดใหม่ๆเลยครับประมาณสิบนาที เมรุใหม่ดูดดีบ่พี่น้อง ก็ประมาณนี้ล่ะ นี่คือเสื่อนี่เสื่อ คนหวมหนาลงไว้แล้วครับคุณ พี่น้องแต่ว่าเตาโอ้ไฟแห้งครับ คุณจวดวะ ถือว่าใช้ได้ครับ ช่างนี่มาตรฐานนี่พี่น้อง ถือว่าโอเคครับโอเค จวดอย่างเดียวเลยพี่น้องเอ้ย คนกับคุณ แนมเห็นบ่ มันคือบ่แจ้งวะ นี่ครับขาเด่นขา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  ถือว่าใช้ได้อยู่ ใหญ่มาเห็นอยู่นำกันเนาะหลายคนถามว่าเหม็นบ่บ่เหม็นครับปกติ ครับพี่น้องเนาะ นี่ล่ะเดี๋ยวสิให้มาเบิ่งตอนเผาไปอีกจัก ชั่วโมงหนึ่งอันนี้เบิ่งไป พอได้จุดไฟปั๊บมันเป็นจั่งใดนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ล่ะขอบโล่งขอบยังยังอยู่อยู่ ถือว่าเตาดีครับไฟบ่ดันออกมาทางนอก ประตูบ่กินไฟไฟบ่กินประตูนะครับเนาะ โอเคครับเดี๋ยวมาเบิ่งตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ